คนนั้นมันมาพูดลับหลังฉันได้ยังไง ฉันจะเอาคืนยังไงดี ทำไมต้องพูดถึงฉันแบบนั้นด้วย คำถามพวกนี้คุ้นหูไหมคะ เชื่อว่าหลายคนเคยเจอ เวลาที่รู้ว่ามีคนนินทาเรา แล้วหัวใจมันเต้นแรง หน้าร้อนเผา มือสั่น ทั้งโกรธ แค้น เสียใจ นอนไม่หลับไปหลายคืน หมกมุ่นคิดวนไปวนมา ถึงคำพูดที่ได้ยินมา ยิ่งคิดยิ่งเจ็บใจ รู้ไหมคะ จริงๆ แล้วคำพูดของคนอื่นไม่มีอำนาจอะไรเลย จนกว่าเราจะให้มันมีอำนาจเหนือความรู้สึกเรา วันนี้ขอถามหน่อยนะคะ คุณพร้อมจะปลดปล่อยตัวเองจากความทุกข์ เพราะคำนินทาหรือยัง คุณพร้อมจะเรียนรู้วิธีอยู่เหนือคำพูดเหล่านั้นอย่างเหนือชั้น โดยที่คุณไม่ต้องเสียศักดิ์ศรี หรือเสียพลังงานไปโต้กลับเลยไหมคะ วันนี้ฉันอยากชวนทุกคนมาสำรวจวิธีการที่จะทำให้เราสามารถอยู่เหนือคำนินทา และรับมือกับสถานการณ์แบบนี้ได้อย่างมีศักดิ์ศรี โดยที่เราไม่ต้องเสียพลังงานไปกับการโต้ตอบ หรือทำให้ตัวเองต้องไขว้เขวออกจากเป้าหมายสำคัญในชีวิต ลองคิดดูนะคะ เวลาที่เราใช้ไปกับการคิดว่าทำไมคนอื่นถึงพูดแบบนั้นกับเรา ทำไมเขาถึงไม่เข้าใจเรา หรือเราควรจะตอบโต้ยังไงดี มันคือเวลาอันมีค่าที่เราสามารถใช้ไปกับการพัฒนาตัวเอง ทำสิ่งที่รัก และอยู่กับคนที่ใส่ใจเราจริงๆ แทนที่จะเสียไปกับคนที่อาจจะไม่ได้สำคัญในชีวิตเราเลยด้วยซ้ำ เบรน บราวน์ นักเขียนและนักวิจัยชื่อดัง เคยกล่าวไว้ว่า เมื่อคุณให้ความสำคัญกับความคิดเห็นของคนอื่นมากเกินไป คุณกำลังมอบพลังให้พวกเขาในการกำหนดคุณค่าของตัวคุณเอง คำพูดนี้ลึกซึ้งมากนะคะ เพราะมันทำให้เราฉุกคิดว่าเราไม่ควรปล่อยให้คำพูดที่ไม่สร้างสรรค์ของคนอื่น มากำหนดวิถีชีวิตและความรู้สึกของเรา ฉันเชื่อว่าทุกคนในที่นี้เคยมีประสบการณ์กับเรื่องนินทา หรือแม้กระทั่งเคยเป็นคนนินทาเองในบางครั้ง เพราะนี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของทุกคน ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร อายุเท่าไหร่ อยู่ในตำแหน่งงานไหน การนินทาก็เป็นส่วนหนึ่งของการสื่อสารของมนุษย์มาตั้งแต่โบราณกาล แต่สิ่งที่เราสามารถเลือกได้คือวิธีการที่เราจะรับมือกับมัน สิ่งที่ทุกคนจะได้เรียนรู้วันนี้ ไม่ใช่แค่การอดทนหรือการนิ่งเฉย แต่เป็นศิลปะของการอยู่เหนือคำนินทา เป็นวิธีที่จะทำให้คุณเปลี่ยนพลังงานลบ ให้กลายเป็นพลังงานบวก เปลี่ยนความโกรธหรือความเสียใจ ให้กลายเป็นความเมตตาและความเข้มแข็ง ตลอดเวลาที่เราอยู่ด้วยกันวันนี้ คุณจะได้เรียนรู้วิธีการที่ไม่เพียงแต่จะช่วยให้คุณอยู่เหนือคำนินทาเท่านั้น แต่ยังจะช่วยให้คุณมีความสุขมากขึ้น มีสมาธิกับเป้าหมายของตัวเองมากขึ้น และสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพมากขึ้นอีกด้วย สำคัญที่สุด วิธีการเหล่านี้จะช่วยให้คุณเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเองได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาการยอมรับจากคนอื่น เตรียมพร้อมที่จะเปลี่ยนมุมมอง และเรียนรู้วิธีรับมือกับคำนินทาแบบเหนือชั้นไปด้วยกันนะคะ ลองนึกภาพตามนะคะ สมมติว่าวันนี้คุณตั้งใจทำงานมาทั้งวัน พอกลับถึงบ้านก็มีคนโทรมาบอกว่า เมื่อกี้ได้ยินเพื่อนร่วมงานพูดถึงคุณไม่ดีเลย เขาบอกว่าคุณชอบเอาหน้าทำงานแค่ให้เจ้านายเห็น แต่จริงๆไม่ได้ช่วยทีมเลย ความรู้สึกแรกที่เกิดขึ้นคืออะไรคะ หลายคนอาจรู้สึกเหมือนโดนตบหน้า หัวใจเต้นแรง มือเย็น หน้าร้อน และสมองเริ่มทำงานหนักมาก คิดวนไปวนมาว่า ทำไมเขาถึงพูดแบบนั้น ฉันทำอะไรให้เขาหรือเปล่า เขาคิดแบบนี้มานานแค่ไหนแล้ว มีใครเชื่อเขาบ้าง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับทุกคน เมื่อเจอกับคำนินทา เราไม่สามารถควบคุมได้ว่าใครจะพูดอะไรเกี่ยวกับเรา แต่เราควบคุมได้ว่าเราจะตอบสนองยังไง ปัญหาหลักของคนส่วนใหญ่เมื่อเจอกับคำนินทา คือมักจะตกหลุมพรางความคิดและอารมณ์ สามแบบนี้ หลุมพรางแรกคือการโต้ตอบทันที ซึ่งมักจะทำให้สถานการณ์แย่ลง คุณรู้ไหมคะว่าทำไม เพราะเวลาที่เราโกรธ สมองส่วน prefrontal cortex ที่ทำหน้าที่ตัดสินใจ และควบคุมอารมณ์จะทำงานได้ไม่เต็มที่ เราอาจพูดหรือทำอะไรที่เกินกว่าเหตุ ซึ่งอาจทำให้ภาพลักษณ์ของเราแย่ลงไปอีก หลุมพรางที่สองคือการเก็บไปคิดวนไปวนมา หลายคนเมื่อได้ยินคำนินทาแล้ว ไม่ได้แสดงออกภายนอก แต่กลับเอามาคิดซ้ำๆ เหมือนเปิดเพลงเดิมวนไปวนมา บางคนคิดจนนอนไม่หลับ หงุดหงิดกับคนรอบข้างที่ไม่เกี่ยวข้อง หรือถึงขั้นเสียสมาธิในการทำงาน คุณรู้ไหมคะ นักจิตวิทยาเคยศึกษาพบว่า เมื่อเราคิดถึงเหตุการณ์ลบซ้ำๆ สมองของเราจะหลั่งฮอร์โมนความเครียดออกมา เหมือนกับว่าเราเจอเหตุการณ์นั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ร่างกายเราจึงรู้สึกเครียด และเหนื่อยล้าโดยไม่จำเป็น หลุมพรางที่สามซึ่งอันตรายที่สุด คือการเริ่มเชื่อคำนินทา เมื่อเราได้ยินคำวิจารณ์หรือคำนินทาซ้ำๆ บางคนเริ่มสงสัยตัวเอง เริ่มคิดว่า บางทีสิ่งที่เขาพูดอาจจะเป็นความจริงก็ได้ โดยเฉพาะถ้าคำนินทานั้นตรงกับความกลัวที่เราเคยมีอยู่ก่อนแล้ว สมมุติว่าคุณเคยกังวลว่าตัวเองอาจจะเป็นคนน่าเบื่อ แล้ววันดีคืนดีมีคนมาบอกว่า ได้ยินเพื่อนๆบอกว่าคุณเป็นคนน่าเบื่อ เท่านั้นแหละค่ะ ความกลัวเก่าๆก็จะถูกกระตุ้น และคุณอาจเริ่มเชื่อว่าตัวเองน่าเบื่อจริงๆ ทั้งๆที่นั่นอาจเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของคนเพียงคนเดียว ถ้าเรายังคงตกหลุมพรางทั้งสามแบบนี้ ก็จะมีผลกระทบเกิดขึ้นกับเราตามมาด้วย ผลกระทบแรกคือ สุขภาพจิตที่แย่ลง มีงานวิจัยที่น่าสนใจจาก Stanford University พบว่าการคิดวนเวียนกับคำวิจารณ์ หรือความคิดเชิงลบเป็นเวลานานๆ สามารถเพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะซึมเศร้า และวิตกกังวลได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลองคิดดูนะคะ คุณอาจเสียเวลาหลายชั่วโมงไปกับการครุ่นคิดถึงคำพูดของคนอื่น คุณจะรู้สึกเหนื่อยล้า หงุดหงิดง่าย นอนไม่หลับ บางคนถึงขั้นเสียความมั่นใจในตัวเอง ทั้งๆที่คุณไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ผลกระทบที่สองคือความสัมพันธ์กับคนรอบข้างที่แย่ลง เมื่อเราหมกมุ่นอยู่กับคำนินทา เราอาจจะเริ่มสงสัยคนรอบตัวว่า ใครพูดแบบนั้นกันแน่ ใครเป็นคนนำเรื่องไปพูดต่อ ใครยังเป็นเพื่อนฉันจริงๆบ้าง บางคนเริ่มมีกำแพงกั้นระหว่างตัวเองกับคนอื่น เพราะกลัวจะถูกนินทาหรือถูกหักหลัง ทำให้ไม่กล้าเปิดใจกับใคร ไม่กล้าแสดงตัวตนที่แท้จริง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความโดดเดี่ยว ผลกระทบที่ สาม และอาจจะสำคัญที่สุดคือ การเบี่ยงเบนออกจากเป้าหมายชีวิต ลองตอบคำถามนี้ซื่อๆนะคะ คุณอยากใช้พลังงาน และเวลาอันมีค่าไปกับการคิดถึงคำพูดของคนที่อาจจะไม่ได้สำคัญกับชีวิตคุณเลย หรืออยากใช้มันไปกับการสร้างชีวิตที่ดีขึ้น การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือการอยู่กับคนที่รักและเข้าใจคุณอย่างแท้จริง สตีฟ จ็อบส์เคยพูดไว้ว่า เวลาของคุณมีจำกัด อย่าเสียมันไปกับการใช้ชีวิตตามแบบของคนอื่น คำพูดนี้จริงมากๆนะคะ เพราะเมื่อเราหมกมุ่นกับคำพูดของคนอื่น เท่ากับเรากำลังปล่อยให้พวกเขาควบคุมชีวิตเรา ให้พวกเขากำหนดว่าเราจะรู้สึกอย่างไร จะทำอะไร หรือแม้กระทั่งเราเป็นใคร คำถามสำคัญคือ คุณพร้อมจะปล่อยให้คนที่พูดลับหลังคุณมีอำนาจมากขนาดนั้นในชีวิตคุณหรือเปล่า ลองนึกย้อนกลับไปถึงครั้งสุดท้ายที่คุณรู้สึกเสียใจ หรือโกรธ เพราะคำนินทา คุณใช้เวลาไปกี่ชั่วโมงกับความรู้สึกนั้น และถ้าเอาเวลาเท่ากันนั้นไปทำในสิ่งที่คุณรัก สิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข หรือสิ่งที่พัฒนาตัวคุณเอง ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปแค่ไหน สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ หลายคนใช้ชีวิตแบบนี้ไปตลอด ทุกข์กับคำนินทาครั้งแล้วครั้งเล่า จนกลายเป็นวงจรไม่รู้จบ เป็นนิสัยที่ติดตัวไปจนแก่ คุณอยากเป็นแบบนั้นไหมคะ ฉันเชื่อว่าทุกคนในที่นี้พร้อมที่จะเรียนรู้วิธีรับมือกับคำนินทาแบบใหม่ วิธีที่จะทำให้คุณไม่เพียงแต่เอาตัวรอด แต่ยังเติบโตและก้าวหน้าไปได้ แม้จะมีเสียงวิจารณ์รอบตัว ในส่วนต่อไป เราจะมาเรียนรู้วิธีการที่จะช่วยให้คุณอยู่เหนือคำนินทาได้อย่างเหนือชั้น โดยที่ไม่ต้องเสียศักดิ์ศรี หรือเสียสุขภาพจิตไปกับมันอีกต่อไป ทีนี้เรามาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วนะคะ วิธีรับมือกับคำนินทาแบบเหนือชั้น โดยที่เราไม่ต้องเสียศักดิ์ศรี ไม่ต้องโต้กลับ แต่กลับทำให้เรามีพลังและเติบโตได้มากขึ้นด้วยซ้ำ ฉันจะแบ่งวิธีการออกเป็น ห้า ขั้นตอนง่ายๆ ที่คุณสามารถนำไปใช้ได้ทันที เมื่อรู้ว่ามีคนกำลังนินทาคุณ ขั้นตอนที่ หนึ่ง หยุด หายใจเข้า และคอยสังเกตอารมณ์ตัวเอง เมื่อคุณรู้ว่ามีคนนินทาคุณ สิ่งแรกที่ควรทำคือ หยุด แล้วหายใจเข้าลึกๆสักสามครั้ง ช้าๆนะคะ สิ่งนี้อาจฟังดูง่ายเกินไป แต่เชื่อไหมคะว่ามันมีพลังมหาศาล เพราะการหายใจเข้าลึกๆ จะช่วยให้สมองส่วน prefrontal cortex ที่พูดถึงก่อนหน้านี้กลับมาทำงานได้ดีขึ้น ลองทำตามฉันนะคะ หายใจเข้าลึกๆ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ กลั้นไว้ หนึ่ง สอง และหายใจออกช้าๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ทำแบบนี้ สาม รอบค่ะ จากนั้นให้สังเกตอารมณ์ตัวเอง โดยไม่ตัดสินว่ามันถูกหรือผิด แค่รับรู้ว่า อ๋อ ตอนนี้ฉันกำลังรู้สึกโกรธ หรือฉันกำลังรู้สึกเสียใจ การรู้ตัวแบบนี้จะช่วยให้เราไม่ถูกอารมณ์ครอบงำจนควบคุมตัวเองไม่ได้ นักจิตวิทยา วิกเตอร์ แฟรงเคิล เคยกล่าวไว้ว่า ระหว่างสิ่งเร้าและการตอบสนอง มีช่องว่างอยู่ ในช่องว่างนั้น คือเสรีภาพและพลังในการเลือกตอบสนองของเรา คำพูดนี้ลึกซึ้งมากๆนะคะ ลองนึกภาพตามนะคะ เมื่อเพื่อนโทรมาบอกว่า มีคนกำลังนินทาคุณ แทนที่จะรีบแชทไปถามว่า ใครพูด พูดว่าอะไร ลองหยุดก่อน หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ และถามตัวเองว่า ตอนนี้เรารู้สึกยังไง บางที คุณอาจรู้สึกร้อนวูบที่หน้า หัวใจเต้นเร็ว มือสั่น นั่นคือร่างกายกำลังเข้าสู่ภาวะ fight or flight นะคะ แต่เมื่อคุณหายใจและรู้ตัว คุณจะไม่ถูกอารมณ์นั้นควบคุมอีกต่อไป คำนินทาคือสิ่งเร้า แต่การตอบสนองเป็นของเรา และระหว่างนั้นมีช่องว่างที่เราสามารถเลือกได้ว่าจะตอบสนองอย่างไร ขั้นตอนที่สอง ตั้งคำถามกับตัวเอง สาม ข้อนี้ หลังจากที่เราสงบลงแล้ว ให้ถามตัวเองด้วยคำถาม สาม ข้อนี้นะคะ คำถามแรก คำนินทานี้มีความจริงบางส่วนหรือเปล่า นี่ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเชื่อทุกอย่างที่คนอื่นพูด แต่บางครั้งคำวิจารณ์อาจมีข้อมูลบางอย่างที่เป็นประโยชน์ซ่อนอยู่ ลองดูว่ามีอะไรที่คุณสามารถเรียนรู้ได้บ้าง สมมติมีคนนินทาว่าคุณชอบพูดแทรกคนอื่น แทนที่จะโกรธทันที ลองถามตัวเองดูว่าเราเคยทำแบบนั้นบ้างไหมนะ ถ้าใช่ นี่อาจเป็นโอกาสดีที่คุณจะพัฒนาทักษะการฟังของตัวเองให้ดีขึ้น บางครั้งคำนินทาที่เราได้ยินอาจมาจากการเข้าใจผิด เช่น มีคนบอกว่าคุณเย่อหยิ่ง ทั้งๆที่จริงๆแล้วคุณแค่เป็นคนขี้อาย ถ้าแบบนี้คุณอาจพิจารณาปรับการแสดงออกเล็กน้อย ให้คนอื่นเข้าใจตัวตนที่แท้จริงของคุณมากขึ้น คำถามที่สอง คนที่นินทาเรากำลังสะท้อนอะไรเกี่ยวกับตัวเขาเอง บ่อยครั้งที่คำนินทาบอกอะไรเกี่ยวกับคนพูด มากกว่าคนที่ถูกพูดถึงเสียอีกนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้ามีคนนินทาว่าคุณประสบความสำเร็จเพราะโชคช่วย ทั้งๆที่คุณทำงานหนักมาก นั่นอาจสะท้อนว่าเขากำลังรู้สึกอิจฉาหรือไม่มั่นใจในความสามารถของตัวเขาเอง มิเชล โอบามาเคยกล่าวไว้ว่า เมื่อคนอื่นดูถูกคุณ นั่นไม่ได้บอกอะไรเกี่ยวกับคุณเลย แต่กลับบอกอะไรมากมายเกี่ยวกับพวกเขา คำพูดนี้ลึกซึ้งมากๆ และช่วยให้เรามองคำนินทาด้วยความเข้าใจและเมตตามากขึ้น ลองนึกภาพคนที่มีความสุข และประสบความสำเร็จในชีวิต คนแบบนั้นมักไม่มีเวลาไปนินทาคนอื่นใช่ไหมคะ คนที่ชอบนินทามักจะมีบาดแผล หรือความไม่พอใจบางอย่างในชีวิตของพวกเขาเอง ซึ่งทำให้พวกเขาต้องระบายออกมาในรูปแบบนี้ คำถามที่สาม เรื่องนี้จะสำคัญกับฉันอีกไหม ในอีกห้าปีข้างหน้า คำถามนี้ช่วยให้เรามองภาพใหญ่ได้ดีขึ้น และเห็นว่าสิ่งที่กำลังทำให้เราเครียดในตอนนี้ อาจไม่ได้สำคัญอะไรเลยในระยะยาว ลองคิดย้อนกลับไปห้าปีที่แล้ว มีใครเคยพูดอะไรที่ทำให้คุณเสียใจไหม ตอนนี้คุณยังจำได้ไหม ยังรู้สึกเจ็บปวดเหมือนเดิมไหม ส่วนใหญ่แล้วคำตอบคือไม่ใช่ ใช่ไหมล่ะคะ ขั้นตอนที่สาม เปลี่ยนมุมมองจากทำไมฉันถึงโดนแบบนี้เป็นฉันจะเติบโตจากเรื่องนี้ได้อย่างไร นี่คือการเปลี่ยนจาก victim mindset คือความคิดแบบเหยื่อ ไปสู่ growth mindset คือความคิดแบบเติบโตค่ะ คนที่มี victim mindset จะถามว่าทำไมเรื่องนี้ต้องเกิดขึ้นกับฉัน ทำไมเขาถึงพูดแบบนั้นกับฉัน ซึ่งยิ่งคิดแบบนี้ เราก็จะยิ่งรู้สึกเป็นเหยื่อ ไร้พลัง และรู้สึกแย่ลงเรื่อยๆ แต่คนที่มี growth mindset จะถามว่า ฉันจะเรียนรู้อะไรจากสถานการณ์นี้ได้บ้าง ฉันจะใช้เรื่องนี้เป็นโอกาสในการพัฒนาตัวเองได้อย่างไร เรื่องนี้ Carol Dweck นักจิตวิทยาจาก Stanford University ได้ศึกษาและพบว่าคนที่มี growth mindset จะประสบความสำเร็จในชีวิตมากกว่า เพราะพวกเขามองทุกความท้าทายเป็นโอกาสในการเติบโต ยกตัวอย่างนะคะ เมื่อคุณได้ยินว่ามีคนนินทาคุณว่าเป็นคนเจ้าอารมณ์ แทนที่จะคิดว่า คนพวกนี้ไม่เข้าใจฉันเลย ไม่รู้ว่าฉันต้องเจออะไรมาบ้าง ลองเปลี่ยนเป็น นี่อาจเป็นสัญญาณว่า ฉันควรพัฒนาทักษะการจัดการอารมณ์ของตัวเองให้ดีขึ้น หรือถ้ามีคนนินทาว่าผลงานของคุณไม่ดี แทนที่จะน้อยเนื้อต่ำใจ หรือโกรธ ลองเปลี่ยนมุมมองเป็น นี่เป็นโอกาสที่ดีที่จะได้พัฒนาฝีมือให้ดียิ่งขึ้น ให้คนเห็นว่าฉันทำได้ดีกว่านี้ การเปลี่ยนมุมมองแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มันคุ้มค่ามากๆนะคะ เพราะไม่เพียงแต่จะช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นเท่านั้น แต่ยังช่วยให้คุณเติบโต และพัฒนาตัวเองไปอีกขั้นด้วย ขั้นตอนที่ สี่ เลือกว่าจะตอบสนองอย่างไร หรือจะไม่ตอบสนองเลย หลังจากที่คุณได้สงบใจ ตั้งคำถามกับตัวเองและเปลี่ยนมุมมองแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการเลือกว่าคุณจะตอบสนองอย่างไร ซึ่งมีทางเลือกหลายแบบนะคะ ทางเลือกที่ หนึ่ง ไม่ตอบสนองเลย บางครั้งการนิ่งเฉย คือการตอบสนองที่ดีที่สุด โดยเฉพาะถ้าคำนินทานั้นไม่มีมูลความจริง หรือมาจากคนที่ไม่ได้สำคัญในชีวิตคุณ เพราะการตอบโต้อาจทำให้สถานการณ์ยิ่งบานปลาย และคุณเองก็ต้องเสียพลังงาน และเวลาอันมีค่าไปกับมัน คุณรู้ไหมคะว่า มาร์คัส ออเรเลียส จักรพรรดิโรมันและนักปรัชญาสโตอิก เคยเขียนไว้ว่า การแก้แค้นที่ดีที่สุด คือการไม่เหมือนกับคนที่ทำร้ายคุณ คำพูดนี้ลึกซึ้งมากๆนะคะ ทางเลือกที่ สอง ตอบสนองด้วยความเมตตา ถ้าคุณตัดสินใจว่าต้องตอบสนอง ให้เลือกตอบด้วยความสงบและเมตตา แทนที่จะโต้กลับด้วยความโกรธ การตอบด้วยน้ำเสียงที่สงบและเมตตาจะทำให้คุณดูมีภาวะผู้นำและมีวุฒิภาวะ โดยไม่ทำให้ความสัมพันธ์เสียหาย ตัวอย่างเช่น ถ้ามีคนมาบอกคุณว่าได้ยินอีกคนพูดว่า คุณทำงานไม่ดี แทนที่จะตอบว่าเขาพูดแบบนั้นได้ยังไง ทั้งๆที่ฉันทำงานหนักขนาดนี้ คุณอาจตอบว่าขอบคุณที่บอกนะคะ ฉันจะรับไว้พิจารณา ถ้ามีโอกาสฉันจะพูดคุยกับเขาตรงๆ เพื่อดูว่าฉันจะปรับปรุงอะไรได้บ้าง ทางเลือกที่ สาม เคลียร์ด้วยการพูดคุยตรงๆ ในบางกรณี โดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องสำคัญ หรือเกี่ยวข้องกับคนที่คุณต้องทำงานด้วยเป็นประจำ การเคลียร์ด้วยการพูดคุยตรงๆ อาจเป็นทางออกที่ดีที่สุด แต่ต้องทำเมื่อคุณสงบแล้วเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ตอนที่คุณยังโกรธอยู่ และต้องพูดคุยในที่ส่วนตัวด้วยท่าทีที่เปิดกว้างและสร้างสรรค์ คุณอาจเริ่มต้นด้วยประโยคแบบนี้ ฉันได้ยินมาว่า คุณมีความกังวลเกี่ยวกับฉัน ฉันคิดว่าเราควรพูดคุยกันตรงๆ อย่างเปิดเผย จะได้ไม่เกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน และจะได้เข้าใจกันมากขึ้นด้วย การเผชิญหน้าแบบสร้างสรรค์แบบนี้ ไม่เพียงแต่จะช่วยแก้ไขความเข้าใจผิด แต่ยังแสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญและความเป็นมืออาชีพของคุณด้วย ขั้นตอนที่ ห้า มุ่งความสนใจไปที่คนที่เห็นคุณค่าของคุณ และการเติบโตของตัวคุณเอง ขั้นตอนสุดท้าย และอาจจะสำคัญที่สุด คือการเบี่ยงเบนความสนใจจากคำนินทาไปสู่สิ่งที่มีคุณค่ากว่า หนึ่ง ล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่เห็นคุณค่า และสนับสนุนตัวของคุณ มีคำกล่าวที่ว่า คุณคือค่าเฉลี่ยของคน ห้า คนที่คุณใช้เวลาด้วยมากที่สุด เพราะฉะนั้นให้เลือกใช้เวลากับคนที่ชื่นชม สนับสนุน และพูดถึงคุณในแง่บวก ไม่ต้องพยายามเอาชนะใจคนที่ชอบนินทาคุณ แต่ให้ทุ่มเทพลังงานไปกับการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี กับคนที่จริงใจกับคุณ จะดีกว่า เวลาที่คุณรู้สึกแย่จากคำนินทา ลองนึกถึงคนที่รักและเชื่อในตัวคุณ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว เพื่อนสนิท หรือเพื่อนร่วมงานที่ไว้ใจได้ แล้วอาจโทรหาพวกเขา หรือชวนออกไปทานข้าวด้วยกัน สอง กลับมาโฟกัสที่เป้าหมายของตัวเอง แทนที่จะหมกมุ่นอยู่กับคำนินทา ให้กลับมาโฟกัสที่เป้าหมาย และความฝันของตัวเองดีกว่า คุณต้องการประสบความสำเร็จในเรื่องอะไร คุณมีแผนระยะสั้นและระยะยาวอะไรบ้าง แล้วคุณจะทำอะไรวันนี้เพื่อให้เข้าใกล้เป้าหมายนั้น การหันกลับมาโฟกัสที่ชีวิตและเป้าหมายของตัวเอง จะช่วยให้คุณเห็นว่ามีสิ่งสำคัญกว่าคำนินทามากมาย สาม พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง การพัฒนาตัวเองคือวิธีที่ดีที่สุดในการตอบโต้คำนินทา เพราะความสำเร็จ คือการแก้แค้นที่ดีที่สุด เชื่อฉันเถอะค่ะ ถ้ามีคนนินทาว่าคุณทำงานไม่เก่ง แทนที่จะโต้เถียง ให้มุ่งมั่นพัฒนาทักษะของคุณจนไม่มีใครปฏิเสธได้ ฉันชอบคำพูดของ Taylor Swift ที่ว่าผู้ที่หัวเราะเยาะคุณในวันนี้จะถูกคุณทิ้งไว้ข้างหลังในวันพรุ่งนี้ เห็นไหมคะว่าการรับมือกับคำนินทาแบบเหนือชั้น ไม่ได้หมายถึงการไม่รู้สึกอะไรเลย หรือการทำเป็นไม่ได้ยิน แต่หมายถึงการเลือกที่จะตอบสนองอย่างชาญฉลาด และใช้มันเป็นแรงผลักดันให้ตัวเองเติบโตขึ้น อย่าลืมนะคะว่า คนที่ประสบความสำเร็จทุกคน ล้วนเคยถูกวิจารณ์และนินทามาแล้วทั้งนั้น แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาต่างจากคนอื่นคือ พวกเขาไม่ปล่อยให้คำพูดเหล่านั้นหยุดพวกเขาไว้ วันนี้เราได้เรียนรู้กันไปแล้วว่า การรับมือกับคำนินทาไม่ใช่เรื่องของการโต้กลับให้เจ็บกว่า หรือการทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ แต่เป็นศิลปะที่ต้องอาศัยทั้งสติปัญญาและจิตใจที่เข้มแข็ง สิ่งที่เราได้เรียนรู้วันนี้ไม่ใช่ทฤษฎีที่ซับซ้อน แต่เป็นแนวทางที่เราทุกคนสามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานบริษัท เจ้าของธุรกิจ นักเรียนนักศึกษา หรือแม่บ้านพ่อบ้าน ช่วยฉันทบทวน ห้า ขั้นตอนสำคัญในการรับมือกับคำนินทาแบบเหนือชั้นอีกครั้งนะคะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง หยุด หายใจเข้าและสังเกตอารมณ์ตัวเอง เมื่อเราหยุดและหายใจ เราจะไม่ตกเป็นเหยื่อของอารมณ์ชั่ววูบ และมีเวลาเลือกว่าจะตอบสนองอย่างไร จริง ๆ นะคะ การหายใจลึกๆเพียง สาม ครั้ง สามารถเปลี่ยนการตัดสินใจและชีวิตของเราได้เลย ขั้นตอนที่ สอง ตั้งคำถามกับตัวเอง สาม ข้อ คำถามเหล่านี้ช่วยให้เรามองสถานการณ์ด้วยมุมมองที่กว้างขึ้น และลึกซึ้งขึ้น ทำให้เราเห็นว่าคำนินทาไม่ได้มีพลังมากอย่างที่เราคิด และบางครั้งอาจมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์ซ่อนอยู่ ขั้นตอนที่ สาม เปลี่ยนมุมมองจาก victim mindset เป็น growth mindset นี่คือการเปลี่ยนจากการมองตัวเองเป็นเหยื่อ มาเป็นผู้ที่พร้อมเรียนรู้ และเติบโตจากทุกสถานการณ์ แม้กระทั่งสถานการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ ขั้นตอนที่ สี่ เลือกว่าจะตอบสนองอย่างไร หรือจะไม่ตอบสนองเลย เราสามารถเลือกที่จะไม่ตอบสนอง ตอบสนองด้วยความเมตตา หรือเคลียร์ด้วยการพูดคุยตรงๆ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์และความสัมพันธ์ของเรากับคนที่พูดถึงเรา ขั้นตอนที่ ห้า มุ่งความสนใจไปที่คนที่เห็นคุณค่าเรา และการเติบโตของตัวเอง แทนที่จะหมกมุ่นกับคำนินทา ให้เราใช้พลังงานไปกับการสร้างความสัมพันธ์กับคนที่เห็นคุณค่าเรา และมุ่งมั่นพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้น สิ่งสำคัญที่สุดที่อยากให้ทุกคนจดจำคือคำนินทาไม่ได้กำหนดว่าเราเป็นใคร แต่วิธีที่เรารับมือกับมันต่างหาก ที่บ่งบอกตัวตนที่แท้จริงของเรา จริงไหมคะ และที่สำคัญไม่แพ้กัน การรับมือกับคำนินทาแบบเหนือชั้น ไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียว มันต้องอาศัยการฝึกฝนและความอดทน เหมือนกับการสร้างกล้ามเนื้อในยิม เราอาจล้มเหลวบ้าง แต่ทุกครั้งที่เราลุกขึ้นมาพยายามใหม่ เราก็จะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ฉันอยากเล่าเรื่องจริงของเลดี้กาก้าให้ฟังนะคะ เรื่องของเลดี้กาก้าเป็นหนึ่งในศิลปินที่ถูกนินทา และวิพากษ์วิจารณ์มากที่สุดคนหนึ่งในวงการบันเทิง ตั้งแต่เริ่มต้นอาชีพ เธอโดนล้อเลียนเรื่องรูปร่างหน้าตา การแต่งตัว และแนวเพลง ที่เจ็บปวดที่สุดสำหรับเธอ คือช่วงปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสาม มีเพจในโซเชียลมีเดียถูกสร้างขึ้นมา เพื่อล้อเลียนน้ำหนักของเธอโดยเฉพาะ ชื่อว่า Mother Monster is Fat และมีคนแชร์ภาพเธอ พร้อมคำวิจารณ์แรงๆ วิพากษ์วิจารณ์รูปร่างของเธอ เธอเล่าในสัมภาษณ์ว่า มันเจ็บปวดมาก เธอป่วยเป็นโรคกระเพาะ และลาเวทีไปพักใหญ่ เพราะคำนินทาเหล่านั้น เธออ่านทุกคำวิจารณ์และร้องไห้ติดต่อกันหลายคืน แต่แทนที่จะโต้กลับ หรือจมอยู่กับความเจ็บปวด เธอตัดสินใจเปลี่ยนวิธีมองสถานการณ์ เธอกล่าวว่า ฉันต้องมองลึกลงไปในตัวเอง และถามว่าทำไมฉันถึงให้ความสำคัญกับความคิดเห็นของคนพวกนี้มากนัก และความสุขและคุณค่าของฉันวัดจากอะไร เธอเริ่มตระหนักว่าคำนินทานั้นสะท้อนให้เห็นถึงความกลัว และความไม่มั่นคงของคนที่พูด มากกว่าจะบอกอะไรเกี่ยวกับตัวเธอเอง เธอตัดสินใจที่จะตอบโต้คำนินทา ไม่ใช่ด้วยความโกรธ หรือการต่อว่ากลับ แต่ด้วยการสร้างมูลนิธิ Born This Way Foundation เพื่อต่อต้านการกลั่นแกล้ง และส่งเสริมความเมตตากรุณา แทนที่จะปล่อยให้คำพูดเหล่านั้นทำลายเธอ เธอตัดสินใจใช้มันเป็นแรงผลักดันให้ช่วยเหลือคนอื่นที่กำลังเผชิญกับสิ่งเดียวกัน เธอยังเคยพูดไว้ว่า เมื่อคนพูดถึงฉันในแง่ลบ ฉันมองว่ามันเป็นโอกาสที่จะแสดงให้พวกเขาเห็นว่าฉันแข็งแกร่ง และมีมนุษยธรรมมากแค่ไหน ปัจจุบัน เลดี้กาก้าไม่เพียงประสบความสำเร็จ ในฐานะศิลปินที่ขายอัลบั้มได้หลายร้อยล้านชุด แต่ยังเป็นนักแสดงที่ได้รับการยอมรับ และนักเคลื่อนไหวทางสังคมที่ทรงอิทธิพล มูลนิธิของเธอช่วยเหลือเยาวชนนับล้านคนทั่วโลก สิ่งที่น่าสนใจคือ เมื่อเธอหันกลับไปมองคนที่เคยนินทาเธออย่างรุนแรงในอดีต หลายคนในนั้นยังคงย่ำอยู่กับที่ พวกเขายังคงใช้เวลาไปกับการวิพากษ์วิจารณ์ และนินทาคนอื่นๆต่อไป เปลี่ยนเป้าหมายจากเธอไปเป็นคนดังคนอื่น แต่ตัวพวกเขาเองกลับไม่ได้พัฒนาหรือเติบโตขึ้นเลย เธอเล่าในรายการโทรทัศน์ครั้งหนึ่งว่า ฉันสงสารคนพวกนั้นนะ เพราะขณะที่ฉันใช้พลังงานของฉันไปกับการสร้างเพลง สร้างศิลปะ และช่วยเหลือผู้อื่น พวกเขายังคงติดอยู่ในวงจรของการนินทา และกระจายความเกลียดชัง พวกเขาไม่ได้เติบโตเลย เธอกล่าวว่า ความเจ็บปวดที่ฉันเคยรู้สึกจากคำนินทา ตอนนี้กลายเป็นพลังที่ฉันใช้เพื่อช่วยเหลือผู้อื่น นั่นคือวิธีที่ฉันเอาชนะมัน ฉันเปลี่ยนความเกลียดชังให้กลายเป็นความรัก เรื่องของเลดี้กาก้าสอนเราว่า การรับมือกับคำนินทาแบบเหนือชั้น ไม่ใช่แค่การไม่โต้ตอบ แต่เป็นการเปลี่ยนพลังงานลบ ให้กลายเป็นพลังงานบวกที่สร้างสรรค์ และใช้ประสบการณ์นั้นเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น คนเหล่านี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่คำวิจารณ์หรือความล้มเหลว แต่พวกเขาใช้มันเป็นแรงผลักดันให้ประสบความสำเร็จอย่างที่เราเห็นในทุกวันนี้ ฉันเชื่อว่าในห้องนี้ไม่มีใครที่ไม่เคยถูกนินทา หรือถูกวิจารณ์ และฉันก็เชื่อว่าทุกคนในที่นี้มีศักยภาพพอที่จะเปลี่ยนคำนินทาเหล่านั้น ให้กลายเป็นแรงผลักดันได้เช่นกัน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เมื่อคุณได้ยินคำนินทา แทนที่จะรู้สึกแย่ ให้คุณมองมันเป็นโอกาส โอกาสที่จะได้พิสูจน์ตัวเอง โอกาสที่จะได้เติบโต และโอกาสที่จะได้แสดงให้โลกเห็นว่า คุณเป็นมากกว่าที่ใครหลายคนคิด จงจำไว้ว่า คนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้สนใจว่าคนอื่นจะพูดอะไร พวกเขาสนใจ แต่เพียงว่าจะทำอย่างไร ให้ชีวิตของตัวเองและคนรอบข้างดีขึ้น และนี่แหละค่ะ คือวิธีรับมือกับคำนินทาแบบเหนือชั้น โดยไม่ต้องโต้กลับ วิธีที่ไม่เพียงแต่จะช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นเท่านั้น แต่ยังช่วยให้คุณเติบโตและก้าวหน้าไปอีกขั้นด้วย คุณพร้อมจะเริ่มรับมือกับคำนินทาในแบบของคุณเองแล้วหรือยังคะ สุดท้ายนี้ ฉันขอท้าทายให้ทุกคนลองนำสิ่งที่เราได้เรียนรู้วันนี้ไปใช้ในชีวิตจริงนะคะ ครั้งต่อไปที่คุณเจอกับคำนินทา ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงาน ในครอบครัว หรือในโซเชียลมีเดีย ให้ลองใช้ ห้า ขั้นตอนที่เราคุยกันวันนี้ดูนะคะ และสังเกตว่าความรู้สึกและพฤติกรรมของคุณเปลี่ยนไปอย่างไรบ้าง ฉันอยากให้คุณแชร์ประสบการณ์ของคุณ หลังจากได้ลองใช้เทคนิคเหล่านี้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ เล่าให้ฟังว่าคุณรับมือกับคำนินทาอย่างไร และผลลัพธ์เป็นอย่างไรบ้าง การแชร์ประสบการณ์ของคุณอาจจะช่วยให้คนอื่นๆ ได้เรียนรู้ และได้แรงบันดาลใจด้วยค่ะ และถ้าคุณรู้สึกว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อรับชมเนื้อหาสร้างแรงบันดาลใจ และเทคนิคการพัฒนาตัวเองอื่นๆ อีกมากมายนะคะ ที่สำคัญที่สุด ขอให้จำไว้เสมอว่าคำนินทาไม่ได้กำหนดว่าคุณเป็นใคร แต่วิธีที่คุณตอบสนองต่างหากที่กำหนดตัวตนที่แท้จริงของคุณค่ะ เราจะผ่านมันไปด้วยกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ